วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์กันนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของโซลาร์เซลล์เนี่ยมีกี่ประเภทแล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงค่ะ
จริงๆแล้วพลังงานโซล่าร์เนี่ยถ้าเกิดอุณหภูมินะครับยิ่งสูงเนี่ยพลังงานมันจะ drop ลง
ค่ะ
เราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นกับแผงเรา
อืม
สอง เยอะแค่ไหนจำนวนกี่แผง
อืม ค่ะ
สาม ตำแหน่งคร่าวๆนะครับจากการอ่านแค่ curve นะแค่เส้นโค้ง IV Curve
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เลยครับ
พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Measuretronix ค่ะพบกับพลอยค่ะพลอยพลอยวรินทร์ คำวิสิทธิ์ค่ะ
ครับผมดิศรหวังลาภอำนวยครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นกระแสมาแรงมากเลยในส่วนของเรื่องค่าไฟเนาะหลายๆท่านก็เริ่มที่จะสนใจมาติดโซลาร์เซลล์ค่ะวันนี้เราก็จะมาให้ความรู้กันเบื้องต้นเนาะว่าประเภทของโซลาร์เซลล์เนี่ยมีกี่ประเภทแล้วก็ข้อดีข้อเสียเขาเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ
ครับผมก็โซลาร์เซลล์ในปัจจุบันนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมดสามประเภทนะครับประเภทแรกนะครับก็คือตัว monocrystalline ประเภทนี้นะครับเป็นประเภทที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเป็นผลึกซิลิคอนทั้งก้อนนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่นิยมในเรื่องของงานโซลาร์ฟาร์มหรือว่างาน solar rooftop ที่ว่ามีพื้นที่จำกัดแล้วก็ต้องการพลังงานสูงๆนะครับ
ค่ะ
ข้อเสียของมันนะครับก็คือเรื่องของเวลา เนื่องจากกระแสมันสูงกระแสไฟฟ้ามันสูงเนาะ
ค่ะ
การเชื่อมต่อระบบสายไฟนะครับจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับทำให้มีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงค่อนข้างสูง นะครับประเภทที่สองนะครับคือตัว
ค่ะ
polycrystalline ประเภทนี้ วัตถุดิบนะครับถ้าเราพูดถึงวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัว mono แต่ว่าตัว poly ทำมาจาก ซิลิคอนเหลวนะครับเอามาหลอมให้เป็นบล็อกแน่นอนพอมันเป็นซิลิคอนเหลวเนี่ยมันเอาเศษซิลิคอนมาหลอมได้นะครับราคาก็จะถูกลง
อืม ค่ะ
ราคาจะถูกลงและที่สำคัญเลยเนี่ยไอตัว polycrystalline เนี่ยเหมาะสมสำหรับการใช้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูง
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ๆที่แผงจะต้องตากแดดทั้งวันหรือว่าเรารู้แล้วว่าในอุณหภูมิช่วงนี้ในพื้นที่เราเนี่ยสูงตลอดเวลานะครับเราอาจจะเลือกเป็น
ค่ะ
polycrystalline นะครับในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพลังงานโซลาร์เนี่ยถ้าเกิดอุณหภูมินะครับยิ่งสูงเนี่ยพลังงานมันจะ drop ลง นะครับทางด้านเรื่องของแรงดันจะ
ค่ะ
drop ลงเพราะฉะนั้นในตัว polycrystalline เนี่ยจะทำให้เปอร์เซ็นต์การ drop น้อยลง ก็เหมาะสม สำหรับพื้นที่ที่ร้อนนะครับ แน่นอนก็อย่างที่พูดไปนะครับประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะน้อยกว่า mono เพราะฉะนั้นใน scale solar farm บางที่นะครับที่เขาสามารถคุมเรื่องอุณหภูมิได้เขาจะไม่ค่อยใช้ poly กันนะครับเขาเลือกใช้
ค่ะ
mono ดีกว่า นะครับแล้วก็ประเภทที่สาม thin film
ค่ะ
เคยได้ยิน thin film ไหมครับ
ยังค่ะยังไม่เคยได้ยิน
โอเคเทคโนโลยี
นะคะ
solar thin film นะครับ ก็ไม่แปลกที่จะไม่เคยได้ยินนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่จริงๆจะว่าใหม่ไหม มันใหม่สำหรับประเทศไทยแล้วกัน
อืม
นะครับ ก็คือเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะครับ ต้องติดอยู่บนกระจก
ค่ะ
นะครับ หรือโครงสร้างนะครับอ่าพอเราพูดถึงกระจกพูดถึงโครงสร้างปุ๊บอ่ามันเป็นต้นทุน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น thin film เนี่ยจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่นะครับ จะมาจาก โครงสร้าง นะครับเราต้องมีโครงสร้าง
อืม
support กระจก แล้วก็เอาฟิล์มเนี่ย ไปติดกระจกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้นทุนส่วนนี้จะค่อนข้างสูง นะครับ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือกระแสที่มันผลิตได้กระแสไฟฟ้านะครับ
อืม
จะสูง
ค่ะ
สูงมากนะครับ สูงจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ข้อเสียของมันกลับกันนะครับ กระแสสูงก็จริงแต่ว่าแรงดันต่ำหมายความว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะให้ power ออกมาเท่านี้
อืม
นะครับ คุณต้องใช้จำนวนแผงที่สูงเยอะขึ้น ต่ออนุกรมกันเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในบาง site ผมเห็นนะครับ ตัว thin film เนี่ยติดกันมากถึง ห้าสิบแปด แผงต่อหนึ่ง string
อืมเยอะมากค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะสมเลยนะครับ กับการติดบน solar rooftop
อืม
เพราะว่าหลังคาเรามีพื้นที่จำกัด
ค่ะ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็น ส่วนใหญ่ก็ติดตามตึกที่เขามีกำแพงกระจกอยู่แล้วเขาก็ติดเป็นฟิล์มไปเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะในส่วนของเทคโนโลยี Bifacial Solar Panel เนี่ยเขามีความแตกต่างกับสามประเภทข้างต้นที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ยังไงบ้างคะ
โอเค ครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัว bifacial เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ คือเทคโนโลยีเดียวกันกับ สาม ตัวบนที่ผมพูดก่อนหน้านี้
อืม
นะครับ แต่ว่ามันจะต่างกันเรื่องของการติดตั้ง installation ต่างๆนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันแค่นะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นแผ่นโมโนสองด้าน
อืม ค่ะ
นะครับสองด้านยังไง ด้านหนึ่งนะครับหันขึ้นฟ้า
อืม
อีกด้านหนึ่งหันลงดิน เพราะเขามองว่า
อืม
แสงนะครับที่มันกระทบลงดินเนี่ยมันมีโอกาสที่สะท้อนกลับขึ้นมาใต้แผงได้ เพราะฉะนั้นแผง
ค่ะ
bifacial ก็คือแผงสองด้าน
อืม
นั่นเองนะครับทำให้ประสิทธิภาพเชิงพื้นที่สูงขึ้น
ค่ะในกรณีที่เรามีการติดตั้งในส่วนของโซลาร์เซลล์ไปแล้วค่ะเราจะสามารถตรวจเช็คประสิทธิภาพของการทำงานของตัวโซลาร์เซลล์ได้ยังไงบ้างอะคะ
อ่าโอเคนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ กับการที่เราติดโซลาร์เซลล์แล้วเราจะเกิดคำถามขึ้นมาว่า
ค่ะ อืม
เออโซลาร์เซลล์ที่เราติดเนี่ย มีประสิทธิภาพไหมนะครับ
ค่ะ
เป็นไปตามที่ผู้ผลิต เขาการันตีหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเอาจริงๆนะครับ มันสามารถเสื่อมได้ตามสภาพอากาศ
อืม
สภาพแวดล้อมภูมิอากาศนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีผลต่อการเสื่อมสภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
สังเกตดีๆ ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับเขาจะมี warranty
อืม
บางเจ้า เจ็ด ปี บางเจ้า หก ปีแล้วแต่เจ้านะครับสิ่งที่เขามีพวกนี้เนี่ยก็คืออ่าเป็นการที่เขาบอกว่าเขาการันตีนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันมีการเสื่อมสภาพประจำเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราติดตั้งไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูเรื่องของประสิทธิภาพ
อืม
ซึ่งส่วนนี้นะครับเป็นหน้าที่ของผู้ติดตั้งหรือผู้รับเหมา
ค่ะ
ที่ควรจะทำให้ลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ
อืม
นะครับ เพราะไม่งั้นติดไปปุ๊บ ตอนนี้กลายเป็นโหลดอยู่บนหลังคาลูกค้าเราก็ไม่มีทางรู้นะครับอ่านอกจากนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ปัจจัยที่มันส่งผลเรื่องของประสิทธิภาพของระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยมากเลยครับ
ค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงความเข้มข้นแสงนะครับ เรื่องของอุณหภูมิแผง เรื่องของโหลดความต้องการของโหลดของลูกค้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสามส่วนนี้นะครับมีผลต่อประสิทธิภาพของระบบโซลาร์
อืม ค่ะ
มากนะครับ
อืม
อ่าเป็นปัจจัยหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หลายท่านอาจจะยังสงสัยนะว่า เออโหลดมันเกี่ยวอะไรวะใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ สมมุตินะครับโซลาร์เซลล์ของคุณเนี่ยผลิตได้ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้โหลดที่คุณต้องการหรืออาคารของคุณเนี่ยต้องการแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์
อืม
นะครับโซลาร์เซลล์คุณจะไม่ผลิตร้อยนะครับ เขาจะผลิตแค่ ห้าสิบ
อืม
คำถามคือตอนนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้อินเวอร์เตอร์ของทุกท่านนะครับ หรือว่าผู้ติดตั้งหรือว่าผู้รับเหมาเนี่ยเขาใช้อินเวอร์เตอร์แบบ Smart Inverter
ค่ะ
สามารถดูเรื่องของ power output ออกมาได้ตลอดเวลาคำถามคือตอนนั้นน่ะ
อืม
มันผลิตมันต้องการแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์
ค่ะ
อ่ะคำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะมันมาจากโหลด น้อยหรือเปล่า
อืม
หรือว่าตอนนั้นแดดคุณอาจจะไม่มีฝนเพิ่งตกหรือเปล่า
ค่ะ
หรือแผงคุณอาจจะติดตั้งไม่ดี installation คุณไม่ดี
อืม
นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีเรื่องของการ test ไอ วี curve เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
นะ
แล้ว ไอ วี Curve เนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะ
อ่า ไอ วี curve เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเนาะมันมีเรื่องของโหลด มีเรื่องของแสงและอุณหภูมิ
ค่ะ
นะครับ ไอ วี curve tester เครื่องวัดไอ
อืม
วี curve นะครับ จะเป็นเครื่องที่ตัดปัจจัย ที่ผมพูดมาทั้งหมดออก
อืม
โดยที่ตัวมันเองเนี่ยจะประพฤติตัวเป็นโหลดขณะที่ทดสอบนะครับ ก็คือเป็นโหลดมาตรฐานนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางพูดได้เลยว่าโหลดคุณน้อย
อืม
เพราะมันเป็นโหลดมาตรฐานไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ และในระหว่างที่คุณวัด ไอ วี curve นะครับ เครื่องที่ได้มาตรฐาน เขาจะต้องมีการวัดแสงและอุณหภูมิขณะที่กดทดสอบ
อืม
หมายความว่าตอนนี้คุณตัดปัจจัยทุกอย่างออก ไม่ว่าจะเป็นโหลด แสง อุณหภูมิ คุณจะเหลือแต่อะไร ประสิทธิภาพ
อืม
เน็ตๆของระบบ
ค่ะ
จริงไหมครับอ่าโอเค ทีนี้ ตัว ไอ วี curve เนี่ย พอมันเหลือแต่ประสิทธิภาพมันเทียบกับอะไร มันต้องมีตัวเทียบใช่ไหม
ใช่
เขาเทียบกับตัว standard ครับ
อ๋อ เป็น standard
อ่า ใช่ครับ เขาจะมีตัวเขาเรียก standard curve condition
อืม
ตามสเปคแผงว่าควรได้ curve แบบไหนนะครับ แล้ววัดจริงได้แบบไหน
อืม
นะครับ
อืม ค่ะ แล้วผลการวัด ไอ วี Curve เนี่ยค่ะ จะสามารถบอกอะไรได้กับเราบ้างคะ
อ่าโอเค ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็อาจจะเป็นผู้รับเหมาหรือว่าคนที่เคยใช้งานเครื่อง
ค่ะ
ไอ วี Tester มาอยู่แล้ว
อืม
นะครับ จริง ๆ แล้วผมจะบอกว่า ไอ วี Curve เนี่ยบอกอะไรที่มันมากกว่าสิ่งที่คุณกำลังทราบดี
ค่ะ
นะครับ เพราะว่า I V curve เนี่ยเดี๋ยวนี้เนาะมีเทรนด์
อืม
bypass diode
อื
หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ
ม
bypass diode tester อ่าผมจะบอกให้รู้ไว้ว่า
ค่ะ
I V curve สามารถดูเรื่องของการทำงานของ bypass diode ได้ด้วย
ว้าวน่าสนใจ
นะครับดูได้จากอะไรดูได้จากลักษณะกราฟครับ
อืม
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถ้าเกิดกราฟหักแบบนี้นะครับมันสันนิษฐานได้ว่า bypass diode คุณทำงานผิดปกติ
อืม
นะครับถ้าเกิดต้องการอธิบายเชิงลึกนะครับเดี๋ยวเราไปอธิบายหน้างานนะครับ
<chuckles> ค่ะได้เลย
<laughs> โอเคนอกจากนี้นะครับเรื่องของจุดหักต่างๆเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าหักแบบ convex แบบ bump นะครับต่างประเทศเนี่ยเขาจะตั้งชื่อในการหักในแต่ละชนิดนะครับซึ่งแต่ละการหักเนี่ยมันสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเรามีชั่วโมงบินมากพอเนาะ
ค่ะ
เราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับแผงเรา
อืม
สองเยอะแค่ไหนจำนวนกี่แผง
อืม ค่ะ
สามตำแหน่งคร่าวๆนะครับจากการอ่านแค่ curve นะแค่เส้นโค้ง I V curve นะครับนอกจากนี้นะครับ
ค่ะ
I V curve เนี่ยยังสามารถดูเรื่องของการตรวจสอบ installation การติดตั้ง
อืม
นะครับการติดตั้งที่ไม่สมบูรณ์นะครับจะทำให้พารามิเตอร์เนี่ยเพี้ยนนะครับยกตัวอย่างเช่นค่า
ค่ะ
Open Circuit Voltage หรือว่า วี โอ ซี นะครับถ้าเกิดว่าแผงโซล่าเนี่ยเรามีการเข้าหัว
ค่ะ
เอ็ม ซี โฟร์ ผิดด้านบวกเป็นลบลบเป็นบวกนะครับแค่หนึ่งแผง
อืม ค่ะ
อ่ะเราจะเจอค่าพารามิเตอร์พวกนี้มันจะ drop ลงแบบแปลกๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยมีเรื่องของ
อืม
internal resistance นะครับในเรื่องของอ่าค่าความต้านทานภายในวงจรอนุกรม
ค่ะ
ของแผงโซล่านะครับทำให้เรารู้เรื่องของการเชื่อมต่อสายที่ไม่ดี
อืม
นะครับการหลวมคลอนหรือว่าสายขาดลัดวงจรลงดิน ground fault
อื ม
นะครับทั้งหมดนี้สามารถดูได้ด้วย I V curve I V curve เนี่ยมันมีเรื่องของการวัด power
ว้าว
เขาเรียกว่า active power ก็คืออ่ะย้อนกลับไปนิดนึง I V curve เนี่ยเครื่องมันจะเป็นโหลด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโหลดเนี่ยมันจะเท่ากันในทุกๆ string หรือทุกๆการวัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองว่าแสงแดดเนี่ยมันไม่ได้
อืม
vary เยอะ power ที่เราวัดในแต่ละ string หรือในแต่ละ section เนี่ยมันต้องควรเท่าๆกัน
ค่ะ
ใน condition เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตัว I วัด I V curve ที่ได้คุณภาพนะครับจะมีเรื่องของการวัด power ขนาดต่อโหลดนะครับหรือว่า พี เอ็ม พี พี
อืม
นะครับเป็นตัวย่อ
ค่ะแล้วปัจจุบันในส่วนของ ไอ วี Curve เนี่ยค่ะเรามีการทดสอบหรือว่ามีมาตรฐานการบังคับใช้ในประเทศไทยแล้วหรือยังคะ
เรียนตามตรงนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ถึงขนาดมีกฎข้อบังคับที่ว่าคุณจะต้องวัด I V curve
อืม
นะครับมีเพียงข้อแนะนำของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับหรือวสทนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถหาซื้อเล่มตามนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปหาอ่านได้นะครับ ที่ภาคผนวกงองูนะครับเขาจะมีเรื่องของการทดสอบก่อนการใช้งาน
ค่ะ
นะครับอ่าเขาจะมีพูดถึงเรื่องของการ test ฉนวนนะครับ การดูเรื่องของ IV curve
อื ม
ด้วยนะครับ ซึ่งตัวมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะอ้างอิงจาก ไอ อี ซี หกหนึ่งแปดสองเก้า นะครับไอ้หกหนึ่งแปดสองเก้าเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของเส้นเส้นโค้ง
ค่ะ
IV curve
อืม
นะครับว่ามันคืออะไรต้องทดสอบอะไรมีค่าอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือตามมาตรฐานวสท
ค่ะ
ครับเครื่องมือที่ใช้สำหรับระบบที่ขนานกับ grid
อืม
นะครับหรือ grid connection เนี่ยจะต้องผ่านมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ไอ อี ซี หกสองสี่สี่หกขีดหนึ่งนะครับไอตัวมาตรฐานตัวนี้ก็คือเป็น requirement for grid connection หมายความว่าอุปกรณ์เครื่องมือทดสอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ที่เราจะเอามาใช้ในระบบที่เชื่อมต่อกับ grid เนี่ยจะต้องผ่าน ไอ อี ซี ตัวนี้
ค่ะ
ทั้งเรื่องของความปลอดภัย ความแม่นยำและพารามิเตอร์ต่างๆ ที่ต้องตรวจวัดนะครับครับ นอกจากนี้นะครับมาตรฐาน ไอ อี ซี ตัวนี้นะครับยังสามารถใช้ได้กับระบบที่มีแบตเตอรี่ ยู พี เอส หรือไม่มีแบตเตอรี่ ยู พี เอส หรือเขาเรียกว่า Hybrid System ได้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปหาอ่าน ไอ อี ซี ตามลิงก์ด้านล่างนะครับโดยเฉพาะหัวข้อที่ ห้าจุดสามถึงเจ็ด นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการทดสอบตามมาตรฐาน ไอ อี ซี นะครับ จะค่อนข้างครบถ้วน
ค่ะ
นะครับ โอเค
ทั้งนี้นะคะในการเลือกซื้อ IV Curve เนี่ยเราควรซื้อกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ สามารถให้คำปรึกษาแล้วก็สามารถสอนในการวิเคราะห์ในส่วนของ IV Curve ได้นะคะ เพื่อที่การเพื่อที่จะทำให้การใช้เครื่องมือของเราเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ที่สำคัญนะคะการเลือกใช้ IV Tester เนี่ยให้เหมาะสมกับขนาดของโซล่าค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการชำรุดของตัวเครื่องนะคะ ไม่ควรนำเครื่อง Scale Solar Roof นะคะไปใช้กับตัวโซล่าฟาร์มนะคะ แล้วก็ศึกษา Maximum Power ที่เครื่องสามารถวัดได้ก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ เรามีสินค้าเรามีสินค้าของทาง Measuretronix ในสไลด์ถัดไปนะคะ หากหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลในด้านอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อผ่านคุณดิศรได้เลยค่ะ ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ มีช่องทางการติดต่อก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็เราจะมาให้ความรู้ในเรื่องของข้อมูลด้านต่างๆ ในเรื่องของไฟฟ้า แล้วก็เรื่องของโซล่าในคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ